อายุเลยบาย เอาไปเล่นเกมเลยลูก
ตายกู
วันนี้เราจะมาเล่นบ่าวเปียกนะครับบ่าวเปียก บ่าวเปียกไม่รู้เล่นเกมเป็นไหม จะหาห้องอยู่มั่วหมดแล้วนี่ ผมยันนี่
เกมมาถึงบกมากูไปปะ
โอ้กดเลย
ว่าแต่มาตังกูไปนู่นมาได้นี่
ไป เริ่มเกม
โอเคมาถึงใครเจอมันคือมึงวันนู้นใคร
ไม่ใช่แล้ว
ใคร
แต่วกไหนนู่น เอาตั้งตาลาไหม เอาจิ้มเลยก็ได้
ออกก่อน
จิ้มไม่ได้ไหนนู่นหรอเออ
ไม่ได้
เออจิ้มไม่ได้ อี
ได้
นี่มึงลองยิงเลยดิอ่ะ ยิงเหรอ
มีเงี้ยเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่จริง
ไงยุ่นเนี่ย ชาลี
อ่าเดินอ่ะไม่บินเนี่ย
ไม่ยอม
อะไรวะ โอ้ยยิงเลยควัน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  ตาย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 
คนเล่นกูตอนนี้
เร็ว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 
ดีมอนก้อนหม
สัตว์ต้องเป็นเกมเวียน แต่คนอื่นเวียนะ ยังไงอยู่ดี เดี๋ยวจะไล่
เชื่อไม่เชื่อ
จอยแค่งอนเยอะ
แน่เก ตาเกเก่งบนเกไม่ใช่อยู่ตรงนี้ก่อน
รีบไง
เอาแล้วเกเก่งบน
อยู่ป้าย
ไม่ถูกหรอ
ง่าย
ชนะแล้ว พยายามปิดฉากเลย
เหลือกองเหลือกองเหลือกอง อะไรมันกองเนี่ยมันต้องกองเนี่ย
ได้แล้วนะครับ ผมจะเลือกเอง
เดี๋ยวละ
อันที่ได้
มั่วก็มั่วเลย
ไปเลยตามตรงนั่นนะ บัวอันดีด้าม
ลูกค้าตัวขอนฝีเหี้ย